สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้เป็นการจัดงานประเพณีประจำปีของวัดพรุศรีหมู่ที่ ห้า ตำบลพรุไทย อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้มีการแข่งเรือนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะจาน ไอ พี เอ็ม ช่อง ห้าสิบสี่ ทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยางค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มีการจัดงานประเพณีประจำปีของวัดพรุศรีหมู่ที่ ห้า ตำบลพรุไทย อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ ห้า ก็จะมีผู้ใหญ่สถาพรรักกระเปาเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยธีรพงศ์ฤทธิกุลเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะการจัดงานเพื่อรำลึกถึงบุญบารมีของหลวงพ่อพันจิตติโกนะคะซึ่งท่านได้มรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะซึ่งรวมระยะเวลา ห้าสิบ ปีนะคะวันนี้ก็เป็นการแข่งขันเรือประเภทเรือสเตทพื้นบ้านน้ำหนักเกิน หกสิบห้า โล โดยใช้เครื่องกลาง หนึ่งลำสมัครได้สี่เบอร์มีทั้งหมด เจ็ดสิบหก ลำนะคะวันนี้ช่วงเช้าก็จะมีท่านวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะแล้วก็ได้มีนายสุทธิศาสตร์วัฒนชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทยกล่าวรายงานเปิดนะคะวันนี้พร้อมไปด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนนะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันบรรลือศักดิ์วิเชียรวงศ์นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็นายธนาดลทองสำริดนะคะกำนันตำบลพรุไทยนะคะได้มาอยู่ในสถานที่นี้ด้วยนะคะพร้อมไปด้วยนายนิพนธ์ไสยวงศ์นะคะประธานสภาตำบลบ้านตาขุนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในงานนี้นะคะค่ะจุดประสงค์หลักในการจัดงานก็เพื่อที่จะปรับปรุงสร้างบูรณาการท่าน้ำวัดพรุศรีที่จะจัดกิจกรรมครั้งต่อๆไปนะคะและก็เป็นการสร้างความสมานฉันท์สามัคคีในชุมชนนะคะในการแข่งขันเรือในครั้งนี้ก็จะเริ่มปล่อยตัวที่จุดสตาร์ทนะคะมาจุดเส้นชัยเป็นระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะของรางวัลในการแข่งขันก็จะเป็นถ้วยรางวัลเสื้อเงินรางวัลนะคะชนะเลิศที่หนึ่งก็จะได้เงิน หกพัน บาทนะคะที่สองก็ สี่พัน บาทที่สาม สองพัน บาทที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะผู้ให้การสนับสนุนของรางวัลในวันนี้ก็จะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะในวันนี้ค่ะ
ครับผม สุทธิศาสตร์วัฒนชัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทยนะครับก็ได้ร่วมกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการวัดพรุศรีนะครับได้จัดงานประจำปีทำบุญพระอาจารย์สมุพันธ์กิติโกนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่ห้าสิบนะครับ สำหรับการจัดงานประจำปีของพระอาจารย์สมุพันธ์นะครับครบรอบห้าสิบปี พระอาจารย์สมุพันธ์นี้ได้ มรณภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดีนะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับ ทางคณะกรรมการและผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องประชาชนในตำบลพรุไทยก็ได้รวมกันจัดงาน ประจำปีนะครับเพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นนะครับ ในการจัดงานนะครับก็มีการ มีมหรสพต่างๆนะครับการร่ายรำของแม่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็ เด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ ภาคกลางวันเนี่ยเราจะมีการแข่งขันเรือนะครับ ปี ก่อนๆที่ผ่านมาก็มีการการแข่งขันเรือพายนะครับแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้อง ตำบลใกล้เคียงก็ได้เข้ามาร่วม ปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่นะครับ เป็นปีที่ห้าสิบนะครับเราได้ เปิดการแข่งขันเรือเรือสเตทเรือหางยาวเรือริวนะครับ ประเภทโอเพ่นนะครับต่างๆนะครับก็ทำให้งานปีนี้นะครับ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ในในตั้งแต่การจัดงานมานะครับ
ประเพณีประจำปีนะครับของตำบลบัวไทยเนี่ยคือ ทำบุญตะลองพันนะครับ ปีนี้ก็สิบวันสิบคืนครับก็วันนี้ก็มี การแข่งเรือนะครับแข่งแข่งเรือสเตทนะครับเป็น ประเพณีนะครับจัดทุกปีนะครับมีการแข่งเรือแล้วก็มีการจัด ประกวดแล้วก็การแสดงละเล่นต่างๆของของท้องที่ท้องถิ่นครับต่างท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเราก็ร่วมทำงานกันเพื่อเพื่อตำบลแล้วครับก็เหมือนประประเพณีครับเป็นการรวมกลุ่มหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ได้มาสนุกสนานครับครับผม
ครับก็ วัดพรุศรีนี่เป็นวัดดังวัดเดิมวัดก็วัดแก่ครับ มีเจ้าอาวาส ได้ เสียชีวิตลง ปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบแล้วครับนี่ก็
ตัว
ทาง
อมก็มีครับ
คณะ
แต่เม็ดทั้งเพครับไม่กินพลู
กรรมการวัดก็ได้จัด งานประจำปี
ไม่โดครับมีแต่เม็ดตัวนี้
ทำบุญ ครบรอบมาที่ปีของ ตาหลวงพัน จัดมาทุกปีต่อเนื่องครับนี่ก็ปีที่ห้าสิบก็ มีมา ทางวัดก็ได้จัดมีกิจกรรม แม่บ้านรำมีการ ละเล่นของชาวบ้าน ในพื้นที่ ต่อเนื่องมาทุกปีครับวันนี้ก็ ทางกรรมการวัดก็ได้จัดกิจกรรมแข่งเรือพาย ทางชมรมเรือเลยก็ มาสนับสนุนกันมากครับก็ คิดว่าโอกาสต่อไปก็ น่าจะตัดจัดต่อเนื่องกันอีกครับ
สวัสดีครับ ผมกำนันประสิทธิ์สายจิตครับ อดีตกำนันตำบลพรุไทยนะครับ ตอนนี้ก็ กำนันธนดลทองสำริดก็ทำหน้าที่แทนผมตอนนี้ผมเกษียณแล้วนะครับครับกิจกรรมของวัดพรุศรีเป็นงานประจำปี ของทุกปีนะครับเป็นเวลาห้าสิบปีมาแล้วหลังจากพ่อหลวงดับ เมื่อเดือนสามขึ้นเก้าค่ำ ทางพี่น้องชาวบ้านของตำบลพรุไทย คณะผู้นำได้จัดทำบุญมาทุกปีนะครับ ของเดือนสาม ขึ้นเก้าค่ำนะครับ มาปีนี้ก็ถือว่าเป็นการการจัดได้ยิ่งใหญ่มาก บางปีก็เราแข่งขันเรือยาวนะครับมาปีนี้เราก็แข่งเฉพาะเรือหางยาวรู้สึกว่า ญาติพี่น้องก็มาทั่วๆกันหลายพื้นที่หลายอำเภอนะครับหลวงพ่อผันกิติโกของเราเป็นที่นับถือสักการะบูชาของพี่น้องชาวตำบลพรุไทยและชาวตำบลข้างเคียงอำเภอข้างเคียงนะครับไม่ว่า ต่างจังหวัดมาก็มาขอรูปหลวงพ่อผันกิติโกไว้สักการะบูชาทั่วไปนะครับส่วนมากเขาก็รู้จักกันทั่วนะครับ ของวัดพรุศรีนะครับ ทางเมตตาแกก็ ดีนะครับ อยากแนะนำให้พี่น้องที่ไม่เคยมาเที่ยววัดพรุศรีให้มา หาหลวงพ่อผันไป เช่าบูชาไว้ที่บ้านได้เลยนะครับครับก็สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
อำนวยโคจโสพลเป็นประธานชมเรือชมรมเรือสเตทตำบลพรุไทยอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะการจัดการแข่งขันเรือมีกี่ประเภทคะวันนี้
วันนี้มีประเภทเดียวเป็นเรือ พื้นบ้านน้ำหนักเกินหกสิบห้าโลแต่ใช้เครื่องกลางของคณะกรรมการในการจัดการแข่งขันครับ
ค่ะแล้วก็มีทั้งหมดกี่ลำคะวันนี้
วันนี้มีหก เจ็ดสิบหกลำครับ
เจ็ดสิบหกลำการจัดงานในครั้งนี้จุดประสงค์หลักเพื่ออะไรคะ
เพื่อ ปรับปรุงท่าน้ำวัดพรุศรีเพื่อใช้จัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าเป็นประเพณีลอยกระทงหรือแข่งเรือเป็นงานประจำปีของวัดพรุศรีทุกๆปีที่จัดมาครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็ได้มีจัดงานแบบนี้ขึ้นมาไหมคะ
ใช่จัดจัดตั้งแต่เป็นปีที่ห้าสิบเนื่องจากสถานการณ์โควิดกิจกรรมต่างๆต้องหยุดชะงักลงและปีนี้เป็นปีแรกที่เริ่มจัดกิจกรรมทางท่าน้ำ อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะของงานประจำปีประเพณีของวัดพรุศรีหมู่ที่ห้าตำบลพรุไทยอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยวันนี้นายสุทธิศาสตร์วัฒนชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทยนะคะท่านก็ได้เดินพบปะพูดคุยกับชาวบ้านนะคะที่มาร่วมกันเชียร์การแข่งขันเรือนะคะในวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็มีผู้คนเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะในการร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus